ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เราต้องเจริญแผ่เมตตาให้มากทุกที่เขามีวิญญาณไม่ว่าที่ไหนเคหะไหนเราต้องแผ่เมตตาอย่าให้เขามาอยู่ใกล้เราผีกับคนอยู่ด้วยกันไม่ได้อยู่คนละภพคนละภูมิแต่เทวดามาอยู่ได้เทวดาเขามีศีลมีธรรมมันจะทำให้เรานั้นอยากใฝ่ดีใฝ่หาใฝ่รู้แต่วิญญาณผีสางแล้วมันจะคอยมาอาศัยเรามากินบุญเรามาทำให้เราต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ดังนั้นเราต้องมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ตลอดเวลาถ้าไม่งั้นคล้องคอทั้ง108วัดก็หนักคอเปล่าๆไม่มีประโยชน์อันใด คำถามจากลูกศิษย์ หลวงปู่เจ้าคะที่บอกว่ามนุษย์แต่ละคนจะมีเทวดาประจำตัวอยู่นี้จริงหรือไม่เจ้าคะ หลวงปู่ จริงเทวดานั้นไม่ใช่ใครที่ไหนก็บิดามารดาของโยมนั่นแหละหากโยมไม่สร้างบุญกุศลต้นทุนบุญกุศลเขาน้อยเขาจะมีฤทธิ์มีเดชได้อย่างไรโยมไปขอพรมันก็ได้สำฤทธิ์ผลยากแล้วเป็นการตอบแทนเพราะบอกแล้วบิดามารดาแม้จะล่วงลับไม่มีกายสังขารแล้วก็จริงแต่บุญกุศลและจิตวิญญาณเราทำท่านก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดบุญกุศลนั้นย่อมนำทางไปได้ทุกที่เรียกว่าจิตต่อจิตย่อมถึงกันได้เพราะจิตวิญญาณมันไม่มีวันสลายหรือตายไปไหนที่ตายเฉพาะสังขารเข้าใจไหม ถึงแม้ท่านจะไปเกิดแล้วในภพภูมิใด บุญก็ยังได้อยู่เพราะเรายังไม่ตายนั่นเองจนที่เราตายนั่นแหละไม่มีทายาทแล้วถึงจะหมดเวรหมดกรรมกัน ลูกศิษย์ แล้วถ้าแบบนี้แบบว่าถ้าบิดานั้นมีลูกหลานหลายคนแต่ละคนสวดมนต์แล้วก็แผ่อุทิศให้ท่านท่านจะได้รับหรือเปล่าเจ้าคะ หลวงปู่ ได้รับแต่หลักๆนี่เขาเรียกว่าถ้ากรรมโดยตรงก็คือลูกกับหลานเหลนนี่เริ่มจะหมดเชื้อแล้วถ้าโหลนนี่หนักใหญ่เลยไม่เอาแล้ว ดังนั้นกรรมเป็นทายาทหมายถึงว่าทายาทแห่งกรรมก็คือผู้ให้กำเนิดหรือลูกหลานยังโดนอยู่ยังได้อยู่เพราะยิ่งห่างๆไปกรรมก็จะยิ่งเบาบางลง อย่าคิดว่าท่านไม่อยู่แล้วบุญเราต้องทำไหมต้องทำลองถามกลับไปสิว่าไอ้ตอนที่ท่านอยู่แล้วเราตอบแทนท่านหมดหรือยังค่าน้ำนมในบุญกุศลน่ะไม่มีหมดหรอกเผลอๆล้างผลาญเสียมากกว่าทำให้เจ็บช้ำน้ำใจเสียมากกว่าแล้วท่านจะไปเกิดอยู่สุคติภูมิได้อย่างไร อันใดที่ท่านจะไปแล้วด้วยดีก็จะมีอยู่ว่าบุตรหลานนั้นประพฤติดีแล้วอยู่ในศีลในธรรมแล้วเอาตัวรอดแล้วนั่นแหละท่านก็สว่างเหมือนกันถ้าบุตรหลานนั้นยังไม่มีหลักยังจะมีกรรมชั่วที่ทำอยู่นั่นแหละท่านก็ยังคงไปเกิดไม่ได้เพราะตามวิสัยของบิดามารดาแล้วย่อมห่วงบุตรเป็นธรรมดา คำว่าห่วงตรงนี้มันจึงเป็นสายใยแห่งกรรมที่ยังตามติดโยมไปตลอดเวลาอย่างนั้นเขาเรียกว่าทำให้เรานั้นเป็นต้นเหตุแห่งบุญและบาปดังนั้นเราต้องตัดสะพานตรงนี้ออกไป โดยการแผ่เมตตาจิตทำให้จิตเราสว่างไสวให้มากทำให้จิตเรานั้นมีหลักยึดที่เป็นสรณะ ถ้าโยมสามารถถึงธรรมได้ก็เรียกว่าแผ่บุญกุศลครั้งคราใดย่อมถึงท่านได้ไม่มีบุญอันใดที่จะทำให้บิดามารดานั้นได้บุญมากเท่ากับเราถึงธรรมเรียกว่าการปล่อยวางเมื่อเราปล่อยวางมากถึงธรรมแล้วบิดามารดาเขาถึงจะหมดห่วงเมื่อหมดห่วงแล้วเส้นทางใดของวิบากกรรมของมนุษย์นั้นก็จะตัดขาดจากกันไปตรงนั้นท่านก็จะไปเกิดในภพภูมิชั้นตามแรงบุญกุศลนั่นเอง ในขณะที่เขามีชีวิตอยู่น่ะเราควรให้ท่านนั้นได้เข้าถึงศีลถึงธรรมให้ได้ดังนั้นต้นแบบตัวอย่างจึงสำคัญนี่มันจึงมีกรรมไม่จบสิ้นก็เพราะแบบนี้อย่างว่าที่เป็นต้นเชื้อกรรมแต่ว่าจะตายแลไม่ตายแลแล้วยังเอาตัวไม่รอดแล้วจะไปช่วยเหลือคนอื่นเขาได้อย่างไรใช่ไหม แล้วก็บอกห่วงลูกห่วงหลานเหลือเกินแต่ไม่เคยห่วงตัวเองทำร้ายตัวเองไม่เชื่อไม่ศรัทธาไม่เป็นหลักนี่เขาเรียกว่าจะตายกอดคอกันตายนั่นเองแล้วใครจะช่วยใครละแบบนี้ถ้าไม่ช่วยตัวเอง มนุษย์นั้นเกิดมาก็ต้องตายกันอยู่แล้วนั้นก็ขอว่าถ้าก่อนตายโยมได้ทิ้งอะไรไว้สร้างอะไรไว้อย่าได้เกิดมาตายเปล่าการตายนั้นเป็นของง่ายแต่การเกิดต่างหากเป็นของยากแต่การเกิดจะว่าเกิดเป็นของยากโดยทีเดียวก็หาไม่เพราะการที่จะเกิดมาพบพระพุทธศาสนานั้นยิ่งยากกว่าแต่เมื่อโยมได้เกิดมาเจอทุกอย่างแล้วครบรัตนตรัยแล้วทำไมโยมไม่น้อมจิตน้อมใจเข้าไปอธิษฐานประพฤติปฏิบัติลองทำดูสักตั้งเล่ามีต้นทุนเท่าไหร่ลงไปหมดก่อนเมื่อถึงเวลาโยมจะได้คืนทุกอย่าง ผู้ที่ให้เชื้อเกิดเปรียบเหมือนบิดามารดาที่ต้องตอบแทนโดยไม่มีข้อแม้ใดๆเช่นเดียวกับบิดามารดาของโยมแม้เขาจะชั่วจะเลวปานใดก็ตามเมื่อเขาเป็นผู้ให้กำเนิดโยมโยมมีหน้าที่ตอบแทนเรื่องกรรมชั่วกรรมไม่ดีก็เป็นส่วนของท่าน แต่คำว่าการให้เกิดไม่มีบุญอันใดที่จะมากเท่าด้วยการตอบแทนตามกำลังของเราดังนั้นโยมอย่าได้ท้อแท้หรือน้อยอกน้อยใจในคุณมารดาบิดาผู้ให้กำเนิดถึงแม้เขาไม่ได้เลี้ยงดูเรามาก็ตามแม้ไม่เห็นหน้าก็ตามอย่าลืมเมื่อเราเกิดแล้วมีชีวิตแล้วนั่นแหละเขาให้ทุกสิ่งกับเรามาแล้วถ้าโยมได้บรรลุธรรมเล่าบรรลุถึงความดีเล่าถ้าไม่มีบุคคลผู้นั้นโยมจะมีไหม ทุกอย่างที่โยมมีโยมก็มีไม่ได้เช่นกัน ถ้าอย่างนั้นอย่าถามหาอะไรว่าท่านนั้นไม่ได้เลี้ยงดูเรามาไม่จริงชาตินี้ไม่เลี้ยงดูมาชาติก่อนเขาเลี้ยงมาแล้วที่เขาไม่เลี้ยงดูเราเพราะบุญเขาไม่ถึงเราถ้าเขาเลี้ยงดูเราต่างคนต่างต้องตายไปคนหนึ่งทีนี้ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีชีวิตรอดแล้วเมื่อถึงเวลาก็จะพบกันเองเข้าใจไหม ดังนั้นโยมมีหน้าที่ตอบแทนอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์มีข้อแม้แต่ถ้าโยมมีอคติเสียใจแล้วเป็นอกุศลขอให้โยมจงน้อมจิตน้อมใจด้วยอำนาจแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยขอขมาด้วยกาย วาจาใจของเราที่ได้ล่วงเกินในคุณบิดามารดาผู้ให้กำเนิดที่มีคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติที่ท่านได้ให้กำเนิดเรามาเลี้ยงดูมาแล้วให้คุณไม่มีอะไรประมาณแล้ว ข้าพเจ้าลูกคนนี้ขอน้อมกราบแทบเท้าต่อบิดามารดาผู้นั้นด้วยกาย วาจาใจ ที่รู้เท่าไม่ถึงการข้าพเจ้าขอขมากรรมขอให้บิดามารดาเมื่อรับรู้แล้วจงอโหสิกรรมให้ลูกผู้นี้ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัยจงอดอาฆาตพยาบาทอย่าได้มีเวรภัยกับข้าพเจ้าเลย ขอบุญกุศลข้าพเจ้าที่ได้มาเจริญกรรมฐานเจริญศีลภาวนานี้สำเร็จเกิดขึ้นนี้แล้วจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นแม้จะอยู่ก็ดีไม่มีชีวิตอยู่ก็ดีเสวยสุขอยู่ก็ดีเสวยทุกข์อยู่ก็ดีขอให้พ้นทุกข์พ้นภัยอยู่ในภพที่ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสบายจิตสบายใจ ตลอดชั่วกาลนานเทินโยมเคยทำไหมเล่าแบบนี้โยมเคยน้อมระลึกถึงแบบนี้ไหม น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยสมเด็จโต สถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสี มาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา เทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ